กินทุเรียนกันจ้า ดูจ้ะ น่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหม เนี่ย หมอนทองเกรดพรีเมียม ที่แม่เนี่ย เอามาทำน้ำผลน้ำทุเรียนปั่นให้พวกเรากินนะ นี่โลนึงหกร้อยเก้าสิบนะหกร้อยเก้าสิบนะรู้หรือเปล่า เดี๋ยวจะกินโชว์แล้วเนี่ย ฮัลโหล ค่ะ นี่สดๆใหม่ๆเลย มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะมากินกันได้เลยจ้ะ ตัดออกมากิน แกะลำบากตัดแม่งเลย ว้ายตัดลงไปแม่งติดเนื้อทุเรียนเลยเว้ย อืม มากินกันจ้ะ อืมหมอนทองเกรดเอเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ ทุเรียนอร่อยที่สุดในโลก ยังอยากกินก้านยาวแต่ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยก้านยาว อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะนี่จ้ะ อืม มาได้เลยน้ำทุเรียนปั่น อืม เนี่ยเอาทุเรียนเนี่ยทำทำน้ำทุเรียนปั่น อืม อืม หวานหอมอร่อยเนี่ย หวานหอมอร่อยมาก เฮ้ยคนหล่นคนหล่น อืม อืม กลัวจะกินกระดาษเข้าไป อืม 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 <laughs> อร่อยมากหวาน หวานหอมอร่อยทุเรียนน่ะมาเลย น้ำทุเรียนปั่นน้ำทุเรียนปั่นแก้วละเก้าสิบบาทเราใช้เนื้อทุเรียนแบบโลละหกร้อยเก้าสิบนะ มาเลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า อืม มีแมลงลงมาตัวนึง เทอย่างนี้ออกไปก่อนไอ้เหี้ย อืม เจอไปทิ้ง อร่อยมาก อร่อยมากทุเรียนหวานมาก หวานแบบอร่อยมากๆเลยอ่ะ นี่เป็นแบบทุเรียนเกรดเอเลยนะ ทุเรียนที่เขาแกะเนื้อขายเนี่ย มาเลยมาเลยจ้า ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองนะคะเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาค่ะบ้านเลขที่ หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe อร่อยที่สุดในโลก เก้าสิบบาทไม่ขายขายแค่สี่สิบบาทฉลองเปิดร้านใหม่นะคะถึงหกโมงเย็นค่ะเสาร์อาทิตย์ถึงหกโมงเย็นสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมาได้เลยค่ะ มีน้ำแอปเปิ้ลปั่นเงาะปั่น แอปเปิ้ลเขียวปั่นนะคะสตรอเบอรี่ปั่นน้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นนะคะแล้วก็อร่อยมากมีทั้งหมดสองร้อยเมนูจ้าอืม อืม ทุเรียนกินแล้วอิ่ม สวัสดีค่ะผม ใครอยากกินน้ำทุเรียนปั่นมาได้เลยนะจ๊ะอร่อยที่สุดในโลกเลย แก้วละเก้าสิบบาทสามสิบสองออนแก้วยักษ์เลยนะใครมากินก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ซี บี ดี Cafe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  อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองนะคะอืม บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเลอะ โอ้ยเลอะปาก อืมปากแตกหรือว่าอะไร ปากปากแตกหรือว่ามันเลอะ อืม อืม งานมันยุ่งไง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอ่านเม้นต์อ่ะเดี๋ยวเราจะเราอันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดอันนี้ให้ดู งานยุ่งนิดหนึ่ง เห็นหรือเปล่าพอไลฟ์ปุ๊บมีคนลูกค้ามาแม่ก็ต้องปิดการไลฟ์อ่ะ ต้องปิดการไลฟ์ปิดการไลฟ์เพราะมีลูกค้ามา ลูกค้าบางทีเขาเขาต้องการเป็นส่วนตัวเขาไม่ต้องการให้เราไลฟ์สดเขาอาย อืม
จากหนึ่งพันบาท
คุณพี่สิเอาซื้อขึ้นหน้าจอปะคะคุณพี่
บ่ต้องครับบ่จำเป็น
พระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอให้คุณพี่มีความสุขความเจริญค่ะ
แต่ผมใส่คุณอมของลับผมได้บ่
อ๋อไอสัตว์นรกไปให้แมงอมก่อน <laughs> มึงให้กูสิบล้านกูยังบ่เอาเลยกูบ่มีสีแดง งั้นสิกินข้าวยังบ่มีเลย กูหิวข้าวสิตายหาแล้วยังบ่มีผู้ใดซื้อข้าวให้กูเก็บ ก็กูดูหน้าตาอีตีติวเตอร์มันขี้เล่ขนาดนั้นใครสิรู้ว่ามันเป็นกระเทย กระเทยส่วนมากเขาสวยเสมอละเมออันนี้ขี้เล่มันก็ยังไม่เป็นกระเทยอ่ะ พวกกูชอบถูกกระเทยหลอกปีพวกกูชอบถูกกระเทยหลอกปี พวกกูชอบถูกกระเทยหลอกปี อีนี่เคนตีติวเตอร์มันขี้เล่เคนโดเคนโดเป็นคนพากย์เคนโดเป็นคนพากย์
ขนาดนั้น
เออเคนโดนี่เขาเป็นพิธีกรชื่อดังเลยนะ รู้หรือเปล่าอืม เขาเป็นพิธีกรชื่อดังมากเลยแล้วก็เก่งมากเลยเนี่ยเขาพากย์เนี่ยพากย์ตั้งหลายคลิปแล้ว ใน ติ๊กต็อก ไงพากย์ต้องต้องหลายคลิปแล้ว <laughs> อืม เคนโดเคนโดเคนโดฟังภาษาอีสานออกบ่ <laughs> เออ เดี๋ยวส่งต่อให้เขาหน่อย อ่ะ ไหนเนี่ย ครับวันเดียวเอง โอ้แชร์ไปก่อนนะ <laughs> อืม กระเทยปั่นมีมากินเลย มาเลยกระเทยปั่นมากินเลยจ้า ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe อันนี้แม่ทำไหมเนี่ย ซี บี ดี กินแอปเปิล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 เนี่ย กินแล้วจะแก้โรคมะเร็งแก้โรคเบาหวานแก้โรคความดันสูงแก้โรคเครียดนอนไม่หลับอัลไซเมอร์แก้โรคเบาหวานนะคะแก้โรคเกาต์ค่ะ หอมอร่อยค่ะหอมอร่อยเลย อืม อันนี้นะจ๊ะ โกจิเบอรี่โกจิเบอรี่สิบสองห้าร้อยสิบสองห้าร้อยนะคะกินแล้วตาหวานหน้าเด็กไปสามสิบปีส่งฟรีค่ะ อันนี้นะคะ เชอรี่อบแห้งจากอเมริกาสิบสองห้าร้อยสิบสองห้าร้อยส่งฟรีอันนี้แคนเบอรี่นะคะสิบสองห้าร้อยส่งฟรีจากอเมริกาค่ะ ทักไลน์มาเลยเลย แอดลีน่า ดอทแก๊ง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 จ้า ฮัลโหล เออนี่คุณลีน่าจังนะฮะโทรผิดแล้วปะ ปิดเสียงให้คุณรำคาญ กูจะไลฟ์สดแล้วก็มาดังอย่างเงี้ยรำคาญทำลายสมาธิกู อืม ทำลายสมาธิไง กินทุเรียนเมื่อกี้ไง เมื่อกี้เขาสั่งทุเรียนมาไงเพื่อมาทำน้ำปั่นแม่ก็เลยเอามากินภูหนึ่งไงเนี่ยเมื่อกี้กินไปภูหนึ่งแล้ว แล้วลูกน้องฉันกินได้นะฉันบอกลูกน้องเลยตากล้องบอกหนูอยากกินเอากินได้เลยลูกกินได้เลย ให้ตากล้องกินเลย รักลูกน้อง ลูกน้องทำงานดีแล้วก็รักอืม อ่ะสวนเสือศรีราชาเขาให้เข้าฟรีนะ อืม สามสิบมิถุนายนนะถึงจะเข้าได้ เนี่ยสยามพรีเมียม เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวแต่คนเขาบอกคนเยอะมากเลย เขาบอกคนเยอะมากเข้าคิวรอสี่ห้าชั่วโมงจริงเหรอ นี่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 เนี่ยคุณผู้ชม วันนี้ว่าตอนเย็นแม่จะไปแต่คนบอกโอ้โหต้องไปเข้าคิวสี่ห้าชั่วโมงไหวเหรอวะ อืม แล้วคนเยอะแม่จะไม่ไหวสิ เนี่ยดูสิ ที่ร้อยห้าสิบไร่ เฟสแรก เปิดแค่เฟสแรก นี่ โอ้ยคนเยอะมากเลย โอ้โหคนเยอะขนาดนี้เลย รอคิวสี่ห้าชั่วโมงไม่เอาบ้าง โอ้โหเยอะขนาดนี้เลย ว่าจะไปตรงนี้ไงแต่ว่าพอเห็นคนเยอะอย่างนี้ไม่เอาเลยเพราะว่ามันช่วงนี้โควิดใช่ไหมต้องแบบว่าต้องแบบว่า เออเข้าไปเข้าไปแบบ รอคิวอ่ะ social distancing อ่ะโอ้โหไม่ไหวหรอก อืม <laughs> อืม เซ็นทรัลวิลเลจไปมาแล้ว มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe มาได้เลยนี่เปิดแล้วนะคะสิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะมาได้เลยค่ะ น้ำทุเรียนปั่นแก้วละเก้าสิบแล้วทุเรียนนะคะเกรดพรีเมียมเลยนะคะโลนึงเฉพาะเนื้อโลนึงหกร้อยเก้าสิบนะมาปั่นให้คุณผู้ชมกินค่ะแล้วก็เมนูอื่นสี่สิบบาทไม่ว่าจะเป็น ซี บี ดี Coffee ซี บี ดี Thai Tea ซี บี ดี Green Tea ซี บี ดี Butterfly Pea Tea ซี บี ดี Rose Tea ซี บี ดี Green Apple หรือว่า ซี บี ดี เบอร์รี่ ซี บี ดี Strawberry นะคะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะหรือว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมปั่นนะคะเงาะปั่นลิ้นจี่ปั่นสับปะรดภูแลปั่นนะคะกีวีปั่นสตรอเบอรี่ปั่นบลูเบอรี่ปั่นราสเบอรี่ปั่น อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะมาได้เลยภูเขาไฟโกโก้ภูเขาโกโก้ลาวาแล้วก็โอวัลตินภูเขาไฟนะคะเก้าสิบไม่ขายขายแค่สี่สิบบาทแก้วยักษ์ค่ะแก้วยักษ์ฉลองเปิดร้านใหม่ฉลองเปิดร้านใหม่อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองเยื้องตรงข้ามกสิกรไทยเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาค่ะ ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe ค่ะ ซี บี ดี Cafe ค่ะ อืม ไม่ทำแล้วค่ะหกสิบเอ็ดเดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะไม่อยากเจ็บตัวแล้วค่ะ ปีนี้หกสิบเอ็ดแล้วไม่อยากเจ็บตัวแล้วค่ะเจ็บตัวมาเยอะแล้วค่ะ อืม มาเลยนะจ๊ะมากินได้เลยจ้ะ ซี บี ดี Cafe ซี บี ดี Cafe อยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองตอนนี้เปิดแล้วนะจ๊ะมากินน้ำทุเรียนปั่นเลยจ้ะอร่อยที่สุดในโลกเลยเราใช้ทุเรียนเกรดพรีเมียมนะคะ โลหนึ่งหกร้อยเก้าสิบมาทำเลยจ้า <laughs> ต่อเงินบอกว่าแม่ให้กำลังใจแม่สิตาไปให้กำลังใจเขาทำไม ไปให้ทำไมอ่ะ ไปให้ทำไมเขาไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่ทำไมถึงต้องให้กำลังใจ ฮะ อีดีม อย่ามาอย่ามาดราม่าอีดีมให้กำลังใจทำไม เขาไม่ได้เป็นอะไรทำไมต้องให้กำลังใจ เขาก็แถลงข่าวของเขาอยู่ อืม อืม